สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายเอ๋ย ข้าซาบซึ้งน้ำใจของพวกท่านมาก ที่วันนี้พวกท่านได้มางานวันเกิดของข้า ข้าซาบซึ้งน้ำใจของพวกท่านที่อุตส่าห์สละเวลาเพื่อมาเพื่อมางานวันเกิดของข้าจริงๆ ข้าที่เป็นประธานาธิบดีของดาวนี้ ข้าขอสัญญาว่าข้าจะดูแลดาวนี้ให้ดีที่สุด และขอเริ่มโชว์พิเศษของงานวันเกิดครั้งนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนทุกๆท่านครับ อย่าขยับนะ พวกแก <laughs> เฮ้ย นี่ นี่แกเป็นใครอ่ะ อย่าขยับนะพระราชา ลูกธนูของฉันน่ะมันทะลุชุดเกราะแกได้นะ เอาละ ทีนี้ผมก็อยากให้อยู่คุยกันแบบสันติอยู่ที่นี่และกันนะ เอาละ มีอาหารอะไรให้ผมกินไหม ผมขอกินหน่อยสิ ไอ้แค่ฉัน ใครโวยวาย เอาละพระราชา มีเรื่องที่ต้องคุยหน่อยแล้ว เรื่องอะไรล่ะ คุณจำคนนี้ได้ได้ไหม ใครอ่ะ คนที่ชื่อว่า The Doctor Doctor หรือว่า ใช่แล้ว <laughs> ฝากไปแจ้งถึงเขาด้วยนะ ว่าฉันจะวางระเบิด The Moment และถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถแก้ระเบิด The Moment ได้ ก็ถือว่าเป็นอันจบ เฮ้อแต่ว่าแกจะตายด้วยนะ ฉันยอมตายเพื่อแก้แค้นคนที่ขังฉันไว้เมื่อนานมาแล้วว่าแต่ว่าแกเป็นใครอ่ะ ฉันไม่ยอมเปิดเผยตัวตนจนกว่าเวลานั้นจะมาถึงหรอกนะ พระราชา นี่แกเป็นเป็นใครกันแน่ แก ทุกคนอย่าแตกตื่น ผมไม่ทำร้ายทุกคนหรอกนะ เฮ้ย แล้วแกมีสิทธิ์อะไรที่จะมาวางระเบิด The Moment น่ะ แค่พวกเราอะหนีออกไปจากดาวเนี่ย แค่นั้นแหละ แน่ใจนะ เฮ้อ เฮ้อ ใครบอกนะ ว่าจะหนีออกไปจากดาวดวงนี้น่ะ ฉัน แกงั้นเหรอ อยากหนีนักใช่ไหม ใช่แล้ว ได้ งั้นไปหนีในนรกแล้วกัน เออ เฮ้ยแก ไหนบอกจะคุยแบบสันติไง มันไม่มีสันติแล้วคราวนี้ เฮ้อ เฮ้ยตายจริง กระสุนหมดแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ทหาร เฮ้ย รอก่อนเถอะ และฉันจะมาจัดการพวกแกทีหลัง เฮ้ย เออ ทหารจับมันไว้ เอ้ย เอ้ย ว่าอย่างไงครับท่านประธานาธิบดีเรียกผมมาทำไม มีเหตุโจรกรรมว่างั้นเถอะ ไม่ คราวนี้มันแตกต่างจากรอบอื่นมาก ว่ายังไงล่ะ ณ งานเลี้ยงวันเกิดของฉัน อยู่ดีๆมันมีบุคคลปริศนาคนหนึ่งบุกเข้ามา และก็เข้ามาบอกว่า เขาจะวางระเบิด The Moment ณ ดาวนี้ แล้วก็เขาน่ะมาท้านาย ให้ไปแก้ระเบิดซะ ฉันเนี่ยนะ นายรู้หรือเปล่าว่า The Moment มันคืออะไร The The Moment The Moment มันเก็บไว้ในตู้เซฟไม่ใช่หรือไงอะฮะ ใช่ ถ้าเกิดมันขโมยไปได้ล่ะ เราแค่รักษาดีๆก็พอ ถ้าถูกวางอะเราแก้ไม่ได้อีกแล้วนะ The Moment เนี่ย นายรู้บ้างหรือเปล่า The Moment มันคือระเบิดชนิดเดียวที่สามารถระเบิดดาวทั้งทั้งดวงได้ เอาอย่างนี้ ถ้างั้นเรามาแลกกันไหม ประธานาธิบดี เอาเลย ถ้าเกิดว่าฉันสามารถจับโจรคนนี้ได้ ฉันขอรางวัลเป็นทาริส กับอิสระที่จะได้ออกไปจากดาวนี้ โอ้ เข้าใจไหม ก็เข้าใจแหละ แต่ว่า นายไม่เข้าใจว่า The Moment เนี่ย มันลำบากแค่ไหน กว่าจะถูกแก้ได้ และตอนนี้เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย คนที่ออกแบบระเบิด The Moment ซึ่งจะออกแบบมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ยังไม่ได้บอกวิธีแก้ระเบิด ให้ให้พวกเรารู้เลย อืม และนั่นก็เป็นงานเสี่ยง ถ้าเกิดว่าผมชนะ ดาวดวงนี้ก็จะปลอดภัย แต่ถ้าผมแพ้ ทุกคนก็ตาย รวมถึงผมและก็โจร ก็แค่นั้นแหละ เอาละคิดดูอีกทีนะประธานาธิบดี ผมอยากจะออกไปสู่โลกภายนอก ไม่ใช่ว่าโดนบังคับให้อยู่บนดาวดวงนี้ตลอดไปหรอกนะ ก็ได้ ตกลง ขอบคุณมาก ที่เข้าใจผม เอาละทหาร ฉันขออนุญาตเป็นหัวหน้าสั่งพวกนายแล้วกันนะ อ้าอุ้ย เอาล่ะ อย่าขยับนะ ส่งดาบมาเดี๋ยวนี้ แก แกบอกอะไรนะ ส่งดาบมา เออนั่นมัน ลูกธนูยาพิษ บายบาย อ้า เอาล่ะ เหลือแค่พระราชาแล้ว พระราชาฟันดาบไม่เป็นสินะ งั้นงานนี้ก็คงจะ easy แล้วล่ะ เฮ้อ The Moment สุดที่รักของฉัน ได้มาแล้ว จุดนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาละ นายถูกพวกเราหลอกหมดแล้ว เอาละ ทีนี้ก็ถอยออกไปจากตู้เซฟซะ แล้วเราก็ค่อยๆคุยกันอย่างสันตินะ ค่อยๆคุยกันอย่างนั้นเหรอ มันหมดประโยชน์ไปนานแล้วด็อกเตอร์ เมื่อวันนั้นแกทำฉันแสบมาก แล้วยังไงล่ะ แล้วยังไงล่ะ แกเป็นใคร ฉันจะรู้ไหมว่าแกเป็นใครเนี่ย ฉันจะไม่บอกจนกว่าเวลานั้นจะมาถึงนะด็อกเตอร์ ฉันใบ้แค่ว่า ฉันเป็นคนที่นายเคยจับไปขังยังไงเล่า อื้อหือถามพูดอย่างกับมีแค่คนเดียว เอาเถอะ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาฉันก็จะบอกเอง เอาล่ะ ทีนี้ฉันก็ได้ The Moment มาแล้ว ลาก่อนนะ เฮ้ย เอ่อ อะไรเนี่ย โอ้ มันหายไปได้ยังไงอะ ด็อกเตอร์ บอกฉันทีว่ามันไม่ได้เอา The Moment ไปใช่ไหม มัน มันเอาไปครับ โถ่ย ป่าเอ้ย เออ ด็อกเตอร์ คือว่า น่าเป็นใคร เออ ผมชื่อ เดวิลแมนครับ อะไรกัน และนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ไม่ใช่ว่านายต้องไปเฝ้าพระราชาหรือไง เออ คือว่าผมมีหน้าที่ เออ เออ ผมมีหน้าที่ให้มาช่วยคุณคิดแผนนะครับ ใจดีจริงๆเลย ประธานาธิบดีเนี่ยให้คู่หูมาด้วย โทษ โทษ เอาละ ในเมื่อประธานาธิบดีส่งนายมาแล้ว ก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะ เออ จะ มันจะดีเหรอ มันจะดีเหรอครับ เฮ้ย ฉันก็ไม่ใช่คนใหญ่คนโตอะไรหรอกนะ ฉันก็แค่คนธรรมดาคนคนหนึ่ง จะว่าไปนะด็อกเตอร์ เออ เราจะเอายังไงกันต่อล่ะ อืม เออ ว่าแต่นะด็อกเตอร์ ฮะ เออ คือว่า และแล้ว แล้วนายรู้หรือยังอะว่า เออ ผู้ก่อการร้ายคนนั้นเป็นใครอะ อืม นั่นน่ะสินะ ฉันก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยอะ คนที่ฉัน เออ เคยจับไปก็มีอยู่หลายคนด้วย อืม แต่ดูท่าไอ้นี่น่าจะร้ายน่าดูนะ อืม เฮ้ย ให้มันได้อะไรเลย หืม แต่เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าคิดอย่างนี้นะ อาลาเดวิลแมน ฉันพอจะรู้แล้วว่าคนร้ายคนนั้นน่ะ มันเป็นใคร แต่ว่าให้ทำตามที่ฉันบอก เคไหม เออ เออ โอเค และ และนายจะทำอะไรล่ะ อ้า อุ้ย เพื่อน อ้า หืม อุ๊ย อื้อ โอ้ย อื้อ หุ่นยนต์เหรอเนี่ย ไอ้ อ้า อ้า โหดนักนะ เฮ้ย เอ้ย แก เฮ้ย ย่า ฮะ กระจอกแท้ ไปวางระเบิดดีกว่า เฮ้ย <laughs> ภายในอีกสองนาทีนี้ พวกมันจะตายทั้งหมด <laughs> ลาก่อนนะ ด็อกเตอร์ <laughs> ฉันคิดว่านายประมาทไปหน่อยนะ เออ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มาสเตอร์ ตั้งแต่ ตอนที่แก ได้ทำการยึดบัลลังก์ของประธานาธิบดีไป ตั้งแต่ครั้งนั้นฉันก็ไม่ได้เห็นแกอีกเลย ฉันนึกไม่ถึงเลยนะด็อกเตอร์ ว่าแต่ว่าแกน่ะรู้ได้ยังไงว่าเป็นฉันน่ะฮึหนึ่งเลยนะ ก็คือ ฉันเห็นนายเดินอยู่บนชั้นล่าง เห็นฉันเดินอยู่ตรงชั้นล่างอย่างนั้นเหรอ เห็นนายตอนถอดหน้ากากนั่นแหละ ฉันแอบดูนายอยู่เงียบๆ ทำให้นายไม่เห็นฉัน แล้วยังไงต่อล่ะ แค่นั้นก็ไม่น่าจะทำให้นายรู้ได้เนี่ยว่าเป็นฉัน ฉันอาจจะพ้นโทษก็ได้ นายก็รู้ว่าผู้ก่อการร้ายเดี๋ยวนี้มันเยอะ และถ้าเกิดฉันบอกว่าฉันเห็นนายถือ The Moment ด้วยล่ะ อะไรนะ นายพลาดอย่างหนึ่งนะ ฉันไม่นึกเลยนะว่านายจะพลาดแค่เรื่องแค่นี้ นั่นก็คือ เรื่องที่นายถือ The Moment เดินเพ่นไปเพ่นมาที่ชั้น ที่ชั้นล่างแบบเปิดเผย นายตั้งใจจะกวนฉัน นายพยายามที่จะให้ฉันเห็นใช่ไหมล่ะ ใช่ แกจะได้มาแก้ทันยังไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ปส์เหลืออีกไม่กี่วิแล้ว ฮะ อะไรนะ นี่นายตั้งไปกี่นาทีเนี่ย สองนาที เอ่อ อะไรนะ นาย นาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองนาที เฮ้ย แล้วจะให้ฉันแก้ยังไงอะ ก็ตายกันหมดนี่แหละ ลาก่อนนะด็อกเตอร์ ลาก่อนเออด็อกเตอร์ผมผมว่าผมผมลืมบอกอะไรคุณไปอย่างนะ ฮะ อะไรนะ ตู้เซฟอะ ฮะ อันนั้นอะมันเป็นระเบิดของเล่นนะ เออจริงไหมเนี่ย พูดจริงใช่ไหม จริงครับ มันเป็นระเบิดของเล่น เออคือ คือมันก็ผิดที่ผมแหละที่ลืมบอกเนี่ยอีเดวิลแมนนั้นช่างเถอะ เอาละทีนี้นายก็พลาดในเรื่องที่ดู The Moment ไม่ออกว่าอันไหนเป็นของจริง อันไหนเป็นของปลอม เฮ้ย ด็อกเตอร์ เฮ้ย แต่น้อยฉันก็มีแผนหนีนะ <laughs> เอาละด็อกเตอร์ ก็ขอบใจมากที่ตามตัวคนร้ายได้อะนะ ใช่ แล้วก็อย่าลืมสัญญาที่ฉันบอกด้วยล่ะ ถ้าฉันทำภารกิจนี้เสร็จนายจะต้องทำอะไร เออ ฉันรู้แล้วนะ ทาดิสน่ะอยู่ข้างนอกนะ เอาละ แล้วก็แวะเวียนมาหาบ้างล่ะ ด็อกเตอร์ ผม เอ่อ เอาละ เอางี้ ผมมีคนหนึ่ง เขาชื่อว่าเดวิลแมนฮะ เดวิลแมนเหรอ ผมเชื่อว่าเขาคนนั้นเนี่ย จะทำงานแทนผมได้ครับ อืม จะลองดูนะ เออ อืม เออ เออ เดี๋ยว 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 เกือบลืม เออ ท่านประธานาธิบดีครับ ว่าสั่งทุกคนให้จับตาดู The Master เป็นพิเศษเลยนะครับ ผมขอละ ทำไมล่ะ ผมรู้ว่าเขาตกบันไดแล้วเขาขาหัก แต่ผมไม่ชัวร์ว่านั่นเป็นแผนการของเขาหรือเปล่า อืมอืมอืม เดี๋ยวจะดูให้ ถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติก็ติดต่อผมมานะ โอเคไหม โอเค มันรู้สึกแปลกๆคาใจยังไงก็ไม่รู้ เออ เอาไปเร็ว มาสเตอร์ อุ้ยจะช้าทำไมเราไปเร็วสิ คุณช่วยประคองผมหน่อยได้ไหมครับ โอ้ย ผมเจ็บหมดเจ็บขา เฮ้ย ก็ได้ เอาละ มาทางนี้เร็ว เออ <laughs> เอาละ เข้าสู่ขั้นตอนแรก นายจะต้องบอกกับทหารทุกคนว่าฉันยังอยู่ที่นี่และปกติ ผมจะบอกกับคนอื่นว่าคุณอยู่ที่นี่และยังเป็นปกติดี สอง ห้ามบอกเรื่องที่ฉันหนีไป เข้าใจไหม เข้าใจครับ ดีมาก ในเมื่อฉันบอกไป นายต้องทำตามนี้ทุกๆวัน เคไหม จนกว่าจะครบหนึ่งปี รับทราบครับท่านมาสเตอร์ ไป <laughs> ด็อกเตอร์เอ้ย ที่เห็นว่าฉันกากในตอนนี้เนี่ย ฉันน่ะมีเป้าหมายใหม่นอกจากกาเลเฟร นั่นก็คือโลก และตอนนี้แกก็คงยังไม่รู้สินะ เออ <laughs> เอาละทาดิสของฉัน ไปกันเถอะ เอาละเดวิลแมน ในเมื่อเป็นกรณีพิเศษ นายอยากจะไปกับฉันไหม เออ ผมว่าผมคงไม่ไปหรอกนะครับด็อกเตอร์ อ้าว เฮ้ย ทำไมพูดเงี้ย เฮ้ย ฉันอุตส่าห์ชวนนายนะเนี่ย เนี่ย เราจะได้เป็นอิสระ จะได้ออกไปท่องเที่ยวนอกโลกไง ผมว่าผมคงไม่รอดจาก เอ่อ อำนาจของพ่อผมแล้วล่ะครับ ฮะ อำนาจใคร อ๋อ เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ เออ คือว่าผมมีเรื่องกับทางบ้านนิดหน่อยนะครับ ผมเลยไปไม่ได้ อ๋อ โอเค ถ้างั้น เจอกันนะ เดวิลแมน เออ ครับ เจอกันครับ โอเค อุ้ย ทาดิสเอ้ย ในที่สุด นายก็เป็นของฉัน เอาละ เราลองเข้าไปดูดีกว่า โอ้ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ดูก่อน เฮ้ย โอ้โห มาข้างในมัน ใหญ่กว่าข้างนอก มันเป็นได้ไงเนี่ย โอ้โห ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันเจอเนี่ย โอ้โห อัศจรรย์ อืม สงสัยคงต้องไปเที่ยวดาวอื่นซะหน่อยแล้ว เอาละ ไปดาวที่ฉันอยากไป มานานแสนนานดีกว่า ดาวโลก ไปกันเลย ทาดิส